ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเจ้ย จำปาดงนะคะ วันนี้บรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใส ว่าจะมาดูนาข้าวนะคะ เขาเกี่ยวหมดแล้ว แต่ข้าวมันไม่เท่ากันเนาะ นาทุ่งนี้จะลงหมดแล้วนะคะ สุกหมดแล้วนะคะ แต่ข้างล่างนี่ยังเขียวอยู่ ว่าจะเกี่ยวแต่ว่าเนาะ ข้างล่างมันยังมีน้ำอยู่ก็เลยยังเขียวๆ อยู่ รถเกี่ยวข้าวก็จะมาอยู่บ่นี่เนาะ มารอรถเกี่ยวข้าวนะคะ แต่สุกเต็มนาแล้ว ว่าจะเกี่ยวตั้งแต่เมื่อวาน เขาก็บอกว่าพายุจะเข้ามาอีก แต่ข้างล่างนี่ยังเขียวอยู่ ข้าวก็งามอยู่เหมือนเดิมเนาะ ใต้ต้นมะขามเหมือนเดิมนะคะ ทุ่งนี้นะคะ ยังไม่ได้เกี่ยวเลย สุกจะลงหมดแล้วทุ่งนี้ มาหาดูรถเกี่ยวข้าว โอ้ มะขามฝักโตก็ ต้นเล็กๆ แต่ก็ดกดกอยู่ ว้า ฝักมะขาม ขามเปรี้ยวฝักโต ปลูกไว้ตามคันนา ว่าจะมารอรถเกี่ยวข้าว ข้าวก็จะลงหมดแล้ว ต้นมะขามต้นไม่ได้ใหญ่นะคะ เพิ่งปลูกไว้ แต่ก็ออกหมากดกอยู่เนาะ ต้นเล็กๆ นี่ หน้าข้าวก็รวงใหญ่มากเลย ฝั่งทางนี้จะลงหมดแล้ว เพราะว่ามันแดดร้อน ว่าฝนจะตกก็ไม่ตก มันเอ้าเห็ดบ่เนาะ รวงข้าว ต้นมันเขียวแต่ว่ามันคงจะสุกหมดแล้วล่ะ รอรถ รอรถ ต้นมันน่ะเขียว แต่รวงมันสุกหมดแล้วเนาะ ทุ่งนี้ก็งามนะคะ รวงใหญ่ๆ รอรถมาเกี่ยวอีกแล้ว โห รวงข้าวนี่เนาะ งามมากเลยนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เนาะ ลำต้นมันก็จะสวย ทุ่งนี้แหละที่เรามาขุดกระปู กระปูก็เยอะ มีแต่รูปูทั้งนั้นเลย นี่นะคะ รูปูก็จะอยู่แถวๆนี้แหละ เกี่ยวข้าวออกก็จะมาหาปู มันชุ่มชื้นอยู่ ว่าแล้วก็เอาออกมาแล้วปู ปูน้อย ปูน้อย รวงข้าวนะคะ สวยงาม ว่าจะเกี่ยวแล้วเนาะ คันนา มันจะข้าวสุกเต็มนา สวยสวย รวงข้าวมีแต่รวงใหญ่ๆ มีแต่รวงสวยๆ ยาวมากเลย สุกหมดแล้วแล้วเนาะ สุกหมดแล้วแต่ยังไม่ได้เกี่ยว รอรถเกี่ยว เดี๋ยวเขาจะไปเกี่ยวข้าวกอขอหมดแล้ว ข้าวงาม ข้าวงาม อันนี้ถึงจะไม่มีน้ำก็งามอยู่ มาฝั่งนี้ยังไม่ได้เกี่ยว เกี่ยวเสร็จแต่นาติดบ้าน นาติดต้นมะขามนี่ยัง นี่จะลงแล้วนี่ ข้าวก็จะลงแล้ว มันไม่มีน้ำ ต้นมะขามใหญ่ๆ มาดูข้าว พอเกี่ยวแล้ว แต่รอรถเกี่ยว โอ้โห น้ำเหือดแห้งหมดแล้ว แต่ข้าวเต็ม นี่ก็สวย ข้าวปีนี้ถือว่างามเนาะ ข้าวอะไรเนาะ รวงใหญ่ๆ นี่มันออกปน แต่ก็สุกงามอยู่เหมือนกันนะ ย้อนแสง ดูนาข้าวมาดูสวนมันนะคะวันนี้ มองดูกลางวันนี่มันสุกหมดแล้วเนาะ โอ้ รวงจะหักแล้วเนี่ย รวงข้าวก็จะหักแล้ว รอรถเกี่ยวก็ยังไม่มา นี่นะคะ ข้าวสวยๆเต็มนาเลย ทุ่งนี้จะสวยงาม น้ำก็บ่มีแล้ว มีแต่อะไรมากินแล้วเนี่ย ข้าวงาม ข้าวงาม สวนมันสำปะหลังก็งามอยู่บ่นะ ไปดูนี่นะคะ สวนมันสำปะหลังก็ติดกับนาข้าว โอ้ ลูกชายเอาปุ๋ยมาใส่ ปุ๋ยยังไม่แห้งเลย สวน นี่ก็ยางพารา ต้นใหญ่ๆ เอฟๆ ผักผุพังหมดแล้วนะคะ เถียงหลังนี้ แต่เราย้ายมาฝั่งนี้แล้ว ย้ายมาปลูกฝั่งทางนี้แล้ว มันสำปะหลังก็ถือว่างามอยู่ นะ อันนี้ไม่ได้เลย มีแต่ <laughs> อันนี้มันไม่มีน้ำนะคะ ก็ไม่ได้ เหมือนกันเนาะ นี่แหละนาข้าว ติดกับสวนมัน มันไม่มีน้ำ มันสำปะหลังก็ใส่ปุ๋ย ผลไม่มี มีแต่เม็ดปุ๋ยนี่ ผลหมดก่อน โอ้ ต้นสูงต้นใหญ่อยู่ สวนมันสำปะหลัง สูงสูง สุกงามแท้เนาะข้าวนะคะ เต็มเลย ข้าวสวยๆ งามๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็นะคะ ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แดดร้อนมากเลย ดูนาข้าว พอเกี่ยวหมดแล้ว รอแต่รถ รอแต่รถมาเกี่ยว เพราะว่าเราใช้รถเกี่ยวแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้ซื้อตอกมัดข้าวเลย ก็เลยต้องรอเอารถมาเกี่ยวแล้วล่ะ บรรยากาศท้องฟ้า โอ้ ฝนจะไม่มาบ่เนาะ ข้าวสุกเต็มนาแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ